นี่ก็เป็นอีกโรงหนึ่งนะที่สวนกะแป๋งเห็นไหมครับ คุณเห็นคอสไหมฮะ เห็นไหม คอสโตได้ที่แล้วพรุ่งนี้เก็บพรุ่งนี้แล้วฮะตอนต้นเราเก็บไปแล้ว แต่วันนี้ผมเก็บไม่ทันผมไปธุระมาเลยเก็บไม่ทันทำคนเดียวเนาะเห็นไหมครับนี่แปลงคอส มาเก็บพรุ่งนี้น่าจะเข้าไปส่งที่ห้างนะครับเนาะตอนนี้ผมเน้นส่งที่ห้างเป็นหลักแล้วก็ลองมาก็ขายปลีกนะครับ คือมาดูกินโอ๊กตัวนี้นะฮะอยู่ข้ามกลางเลสคือเน้นส่งห้างเป็นหลักนะครับ เพราะว่าห้างนี้ก็คือเขาแน่นอนหมายถึงว่าลูกค้าแน่นอนไม่ใช่ห้างแน่นอนนะครับและนี่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่ผมจะเก็บพรุ่งนี้มี baby cos ด้วยเห็นไหมฮะแต่ยังไม่โต นะครับนี่ทางนู้นอีกนะครับ ก็ไล่กันไปมีอยู่หลายโรงเหมือนกันนะครับ ก็พยายามจะปลูกให้เพียงพอนะก็จะขยายเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยครับนี่ก็ green oak ส่วนมากก็เป็นวีเซอร์แล้วก็คอสออริเกีย นะฮะเนี่ย ครับเนี่ยชัดๆเนี่ยก็ไล่กันไปไล่กันไปใครสนใจก็ทักมานะครับ จะปรึกษาเรื่องไหนทักมาเลยนะครับขอบคุณนะครับ